ฟลอเรนเวียจะโชว์คล่องโชว์พลิ้วโชว์หลบแบบดิจิตอลจังหวะนี้หลบไปหนึ่งและต่อไข่หนีซีดานจังหวะนี้ และหยอดให้เอ็มบัปเป้มงเข้าไปเรียบร้อยไม่เหลือ โหดชิบหายเลยไอ้เวร เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัสสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกแล้ว และคลิปนี้เราจะมารีวิวฟลอเรียนเวียสกองกลางตัวรุกที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกจากค่ายหงแดงลิเวอร์พูลหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในโลก แต่การ์ดนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะมาในตำแหน่ง RW แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ามีอะไรที่ว้าวกว่าที่คิดในคลิปนี้เดี๋ยวติดตามชมกันครับในส่วนของตัวเลขค่า stat ก็จะประมาณนี้เลยดูเอาอ่านเอาได้สาหลังจากที่จับลง rank มาประมาณ 7-8 เกมบอกเลยว่า ว้าวสัสๆนี่ spoil ก่อนเลยนะ มีอะไรให้ว้าวเยอะมาก แต่ก่อนอื่นย้ำก่อนเลยนะว่าเฉพาะโหมด H2H นะ โหมดเมเนไม่ได้ลอง คือจะว่าไงดี ในตอนที่เวียดมาในตำแหน่ง CAM อ่ะแม่งมันก็ไม่เท่าไหร่นะก็เป็น CAM ทั่วไป แต่พอมาในตำแหน่งแปลกๆอย่าง RW เนี่ย โอ้โห แม่งว้าวสัตว์จริงๆ อยากรู้ว่ามีส่วนไหนบ้างที่ว้าว เดี๋ยวมาฟังข้อดีข้อเสียจากการลง rank ว่ามีอะไรบ้างครับผม ในระหว่างนี้ก็จะมีไฮไลท์ที่ตัดมาจากการลง rank มาให้ดูกันครับ เป็นช็อตสวยๆ ของฟลอเรนเวียตนั่นแหละ รับรองถูกใจแน่นอนโดยเฉพาะสาวก ครอบครัวหงแดงลิเวอร์พูลด้วยกัน ถูกใจแน่นอนเอามาพูดถึงข้อดีกันก่อนเลยนะครับ ข้อดีคือพลิ้วคล่องมาก เลี้ยงบอลติดเท้าสัสสัส speed ต้นออกตัวเร็วจัดๆเลย ประมาณว่า speed ต้นไปถึงกลางนี่คือยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แต่ช่วงปลายก็อาจจะมีแผ่วๆนิดนึง แต่ไม่เยอะไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับ การยืนตำแหน่งก็คือดีเยี่ยมพาเกมรุกไหลลื่น แล้ว work rate ของเขาเนี่ยก็ตรงปก เล่นจริงไม่ค่อยลงต่ำเท่าไหร่นะ และนี่ก็คือไส้ในแบบละเอียดนะครับ ก็ดูเอาประมาณนี้เลย อย่าให้อ่านให้ฟังอ่านเองซะบ้าง ถ้ามึงอ่านไม่ออกนั่นแสดงว่าพวกมึงไม่ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนบ้างไอ้ห่าพากันเล่นแต่เกม แม่งเอ้ยการทำสกอร์ก็คือยิงดีปั่นดีมากในกรอบ ไม่ว่าจะทั้งซ้ายและขวานะครับ ประมาณว่า feel ถนัดสองเท้าอะอะไรเงี้ย สมดุลก็ดีเวลาเบียดนะครับครองบอลดีค่อนข้างเสียบอลยากเลย เปิดบอลก็ดีน้ำหนักบอลนี่คือเยี่ยมเลยใช้ได้เลย มีวิถีโค้งที่ดีเยี่ยมมากๆนะ เดี๋ยวมีให้ดูในไฮไลท์ด้วย และนี่ก็คือในส่วนของพลังแฝง ตรงปกหมดทุกอย่างยกเว้นยิงประตูจากที่ไกลยิงไม่ค่อยดีแค่นั้นแหละ การปั่นโค้งนี่คือคมกริบเลย เรื่องของความอึดนี่ก็คือตรงปกเลย หรือแทบจะโอเวอร์เลย คล้ายๆประมาณว่า 5 ดาวเลยแหละ คือมันอึดกว่าตาเห็นน่ะไม่รู้แม่งไปเอาแรงวิ่งมาจากไหนไอ้เวรดูได้เกือบทั้งเกม แต่ถ้ามึงเล่นกระชากแม่งทั้งเกม skill ทั้งเกมขนาดนั้นส่งบอลให้แต่เวียดคนเดียว มันก็อยู่ไม่ได้ถึง 90 นาทีแหละ ไม่รู้มึงจะปั้นหาอะไรนักหนา และนี่ก็คือราคาในตลาดตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 700-800M ไม่เกินนี้ ในระดับเม็ดแดงนะ เม็ดส้มก็จะขยับขึ้นไปอีกนะ ชอบเม็ดไหนก็เล่นเม็ดนั้น แล้วแต่มึงสายเลี้ยงกระชากลากเลื้อยนี่คือตอบโจทย์สัสๆแน่นอน สไตล์ประมาณว่าจอร์จเบสเป๊ะๆเลยสไตล์เดียวกันเลย ใครเคยเล่นจอร์จเบสก็ feel นั้นแหละ feel นั้นแบบเป๊ะๆขอย้ำนะ แต่เวสเนี่ยมันอึดกว่าจอร์จเบสไงเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ที่ผมตัดมาให้ชมกันจากการลง rank 7-8 นัดนะ ในระหว่างนี้ก็จะบรรยายข้อดีข้อเสียให้ฟังกันต่อพูดถึงการสับสับตอกตอกบ้าง สับพุ่งตอกหายสบายจิตแน่นอน ถ้าไม่ซีเรียส OVR แล้วก็กำลังหา RW ตัวใช้งานตัวนี้คือโคตรคุ้ม และคุ้มในคุ้ม คุ้มค่าคุ้มราคาสัสสัส AI ดีขนาดนี้เนี่ยผมให้ rate ที่1,000กว่า M ขึ้นนะ ถึงเกมรุกจะเล่นโหดมาก เกมรับก็ใช่ย่อยนะ อย่างดูจังหวะนี้นี่ไง เห็นไหมโอ้โห บอกเลยว่าจมูกไวสัสๆในจังหวะเข้าฉกบอลแย่งบอลแล้วก็เปลี่ยนจากรุกเป็นรับทันทีเห็นไหมแล้วก็เติมขึ้นมารับบอลได้แบบโอ้โหไหลลื่นเนียนตาเนียนกริบแม่เสียดายจังหวะนี้ยิงไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการกระชากลากเลื้อยเข้าไปเปิดหรือว่าเข้าไปหาจังหวะยิงก็คือได้หมด จะทำเกมจะเปิดบอลทั้งซ้ายและขวาก็คือน้ำหนักเยี่ยมเห็นไหมวิถีกับน้ำหนักโอ้โหอะไรจะเป๊ะขนาดนั้น นี่ขนาดเป็นเท้าซ้ายนะ โค้งงาม
Olha aí o replay, Vilani.
หยดย้อ ย
O time acertou um belo cruzamento pelo lado do campo.
พาเพื่อนสอยตา ข่ายได้แบบหมดจด
A
นี่ไม่เชื่อเดี๋ยวมาดูอีกทีลูกเปิดคราวนี้เป็นเท้าขวาบ้างเห็นไหมวิถีโค้งโอ้โหกูนึกว่าแบ็คแฮมคือรู้สึกว่าจะเปิดบอลดีกว่าจอร์จเบสแล้วแหละจอร์จเบสมันเปิดบอลไม่ค่อยโค้งเท่าเนี้ยแต่จอร์จเบสมันจะเก่งกว่านี้นะ ถ้ามันไม่ใช่ตำนานทีมอ่อนนะตำนานทีมอะไรวะกูจำไม่ได้ใครจำได้คอมเมนต์บอกกันหน่อย มาที่จังหวะการปั้นเพื่อนกันต่อนะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะลูกเปิดลูกหยอดลูก killer pass คือโหดสัตว์ทุกลูกประธานเป้เลยได้เกิดเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมโชว์สับโชว์ตอกโชว์พลิ้วคือได้หมด และจบที่การ assist ให้เพื่อนทำประตูอย่างสุดสวย
A defesa deu muito espaço.
รวยสกอร์
O placar segue empatado aqui, não falta muito.
หรือจะเป็น จังหวะที่ วิ่งทำ ทางทะลุเข้าไปยิง ก็ได้หมดเหมือนกัน โอ้โหอะไรมันจะโหดสัตว์ขนาดนั้น สมแล้วที่อยู่ในทีมที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลพญาหงส์ผู้ยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบและทีเด็ดใครบอกเป็ดเป็ดพ่อไงสัตว์แต่ตอนนี้ความโหดของเวียตนี่คือว้าวสัสสัสเก่งจนน้ำตาไหล
Falta pouco, difícil esperar uma reação agora.
เนี่ยดูความฉลาดของ AI ในการเติมเข้ามายิงในกรอบเห็นไหม นี่ถ้าเป็นจอร์จเบสนะ จะยืนติดเฉพาะริมเส้นนะ แต่เวียตนี่คือเคลื่อนที่เพื่อให้ทีมได้เปรียบในทุกจังหวะ ชีวิตจริงพวกมึงก็ล้อ กันจังแอ007
Vamos rever esse gol?
แอ 008 009 เดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยว
Olha só o efeito colocado na bola,
เจอกันฟอร์เลียนเวียตที่พวกมึงล้อ
sem chance de defesa.
มันเตรียมจะล่อพวกมึงอยู่นะ รอเลย รอรับแรงกระแทกจากฟอร์มการเล่นของเวียตที่กำลังร่อนแรงขึ้นเรื่อยๆ อุ้ยมันจะเสด็จสะเดาอะไรขนาดนั้นเก่งเกิน แต่ในเมเนอันนี้ต้องไปลองกันเอง ไม่ได้ลองมาให้ดูนะครับ แต่ใน H2H นี่คือผ่านเลยผ่านสัสๆถ้าเทียบกับ RW เท้าขวาคือแทบจะเป็นหัวแถวเลยแหละมึงเอ้ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระชากเห็นไหมถ้าได้หลุดแล้วคือวิ่งหายหลุดเลย เอาไม่อยู่หรอกกองหลังมึงปล่อยจอยเถอะเฮ้ย เนี่ยถ้าได้วิ่งกระชากหายมาก็คือกองหลังมึงพยายามอย่าเบียดเบียดไม่เข้าแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะผ่านไปกับช่วงไฮไลท์นะครับ ในเมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียกันบ้าง แต่ข้อเสียคือนิดเดียวแค่นั้นแหละ คือเวียตเนี่ย หลังจากที่จับเล่นในหลายตำแหน่งแล้วนะ เวียตจะเล่นดีแสดงกล้ามดากศักยภาพได้เฉพาะตอนยืน RW แค่นั้นจับเล่นกองหน้ากลางรุกหรือว่า LW ก็ช่างมันยังไม่ได้ มันยังออกแสงไม่เต็มที่เท่าตอนจับยืน RW ตำแหน่งที่มันให้มานั่นแหละ เป็นเวียตอีก multiverse หนึ่งที่เก่งเวอร์เกินเหตุ เวียตตัวจริงตอนนี้ก็กำลังโหดขึ้นเรื่อยๆนะไอสัตว์อย่าล้อเลิกล้อได้แล้ว ว่ากันต่อในเรื่องของข้อเสียคือมงไม่ดี แต่คงไม่มีไอ้บ้าที่ไหนเอาไปมงหรอกไอ้ควาย เอาไปเปิดให้คนอื่นมงอ่ะดีแล้ว ไม่งั้นเสียของแย่ แล้วก็ยิงไกลไม่ค่อยดีและไม่ค่อยแรง power shot หวังผลไม่ค่อยได้ ต่อให้เป็นเท้าขวาข้างถนัดก็ช่างอะนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับฟอร์เรนเวียตในโหมด H2H นะครับ เป็นไงกันบ้าง น่าจะถูกใจใครไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะแฟนหงส์นี่ต้องขอบอกว่าได้เล่นแล้วจะโคตรรักเลย ไปลองดูได้ใครที่ขาด RW ในสไตล์เท้าขวานะ ถ้าเท้าซ้ายก็ต้องซาร่าคือโนหนึ่งคิงโมยังไงก็ไม่มีใครเอาแกลงจากบัลลังก์ได้ ก็มีแต่เกรียนคีย์บอร์ดนั่นแหละที่เอาแกลง <laughs> นะเรามาสรุปคะแนนความสามารถของฟอร์เรนเวียตกันนะครับ แล้วก่อนที่จะไปฟังกันก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งลั่นระฆังให้ช่องกูบ้างนะ ขอบคุณหลาย ๆ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ๆ มาให้ดูกันเรื่อย ๆ หรืออยากดูคลิปแบบไหน ก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอแน่นอน เด้อขอบคุณหลาย ๆ และคะแนนความสามารถของเวียตจะมีแถมให้อีกคะแนนหนึ่งก็คือคะแนนความคุ้มค่า ขอเริ่มที่คะแนนความคุ้มค่าก่อนเลยแล้วกัน คะแนนความคุ้มค่าถ้าเทียบกับความสามารถของเวียตในการ์ดนี้ให้ไปที่100เต็ม10คุ้มชิบหายเลย สัตว์งบนี้จัดเลย ไม่มีผิดหวัง และในส่วนของคะแนนความสามารถในโหมด H2H กูขอให้ไปที่ 9 เต็ม 10 แม่งเก่งชิบหายเลย สัตว์เก่งเกินเหตุ